ถ้าเกิดใครที่มีอาการมึนหัวนะคะ อยากรู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะคลิปข้างต้นเนาะว่าอาการมึนหัวเนี่ยเกิดจากไฟในร่างกายของเราที่มีน้อยมากเกินไป จึงทำให้กำลังของลมอะค่ะมันเคลื่อนที่ได้น้อย ฉะนั้นแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าเหตุที่ทำให้ไฟของเราหย่อนเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะหนึ่งเลยคือเรื่องของความเสื่อมหรืออายุค่ะ ถ้าเกิดเรายิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ไฟในร่างกายของเราเนี่ยก็จะยิ่งหย่อนลง ถ้าเกิดเราสังเกตอะค่ะ คุณย่าคุณยายของเราอะเวลาเราไปจับมือเขามือเขาจะเย็นลงเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณว่าไฟของเขาเริ่มหย่อนแล้วค่ะสองคือสภาพอากาศค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวจัดหรือว่าเย็นจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายข้างนอกเนี่ยก็จะพยายามรักษาอุณหภูมิภายในเอาไว้นะคะ จึงทำให้ปลายมือปลายเท้าเนี่ยเกิดการเย็นตัวเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ไฟในร่างกายหย่อนลง แล้วก็เกิดเป็นพวกกลุ่มอาการมึนหัวเวียนหัวได้ค่ะสาม หรือการที่เราอยู่ในที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอากาศ อย่างเช่นเราอยู่ในห้องแอร์แล้วเราก็เดินออกไปข้างนอกที่มีอากาศร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เดินสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้นะคะ จะทำให้ลมภายในร่างกายของเราค่ะเคลื่อนที่ได้น้อยลง แล้วก็เกิดเป็นกลุ่มอาการมึนหัวได้ค่ะ สี่ การทานอาหารแล้วอาหารไม่ย่อยนะคะ จะทำให้เกิดลมค้างในช่องท้องนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาบริเวณหน้าอกนะคะ แล้วก็ขึ้นมาที่หัวนะคะทำให้เรามีอาการมึนหัวเวียนหัวได้ค่ะ อันนี้เราต้องไปแก้ที่ระบบย่อยค่ะ ลองสังเกตร่างกายตัวเองดูนะคะ ว่าเหตุที่ทำให้ไฟหย่อนในร่างกายเนี่ยเกิดจากสาเหตุใด ถ้าเกิดเรารู้แล้วนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงสาเหตุนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นการดูแลเบื้องต้นได้ค่ะ